ๆน้อยๆง่ายๆในชีวิตประจำวันก่อนค่ะ เพราะคนชอบคิดที่คนเข้าใจผิดเยอะเนี่ยคืออัจฉริยภาพเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องไกลตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่จำกัดเฉพาะคนกลุ่มเดียวในโลกเพราะฉะนั้นคนทั่วไปเนี่ยค่ะซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยสมองเราถูกสร้างมาให้เอื้อในการพัฒนาอัจฉริยภาพทั้งหมดอย่างน้อยใน8ด้านคนเรามีอยู่แล้วครบในตัวเราทุกคนคนไม่ค่อยทราบทีนี้พอคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวปั๊บเนี่ยก็ไม่อยากจะทำ แต่มันต้องเริ่มจากคิดก่อนเป็นเรื่องใกล้ตัวอัจฉริยภาพสร้างได้ง่ายๆเช่นอยากเป็นคนที่เก่งดนตรีเนี่ยไม่ต้องไปเริ่มเล่นเครื่องดนตรีให้เริ่มจากฟังก่อนเสพเป็นก่อนแล้วค่อยไปเป็นผู้ผลิต ถ้าเริ่มอยากมีอัจฉริยภาพด้านการเข้าใจธรรมชาติถ้าเริ่มในเด็กๆปลูกต้นไม้ดูดอกไม้อย่างเด็กหนูดีในวัยอนุบาลนะคะที่โรงเรียนวนิสาเนี่ยก็ให้เขาดูเช่นสังเกตดอกไม้ดอกหนึ่งกลีบไม่เหมือนกับอีกดอกหนึ่งสีไม่เหมือนพื้นผิวสัมผัสไม่เหมือนเพราะฉะนั้นเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วค่อยไปไกลถึงจะเป็นนักธรรมชาติวิทยานักมนุษยวิทยานักสัตววิทยาอันนั้นเนี่ยอีกหน่อย แต่ว่ามันต้องเริ่มจากก้าวแรกก่อน คนเราจะอ่านเร็วและมีคุณภาพเนี่ยต้องมีการเพรพตัวเองนานพอสมควรเช่น ในห้องสมมติเรื่องทักษะเทคนิคง่ายๆเลยค่ะในห้องที่เราจะอ่านเนี่ยค่ะ ควรจะมีมุมในบ้านไปเลยมุมนึงที่มีไว้อ่านหนังสือ แล้วก็มีไฟที่มีแสงธรรมชาติอย่างอันนี้เป็นแสงที่ดีที่สุดแสงธรรมชาติที่เหมาะสม มีอาหารเนี่ยจะอยู่ตรงใกล้ๆก็ไม่ได้ให้เก็บอยู่ในห้องครัว มีดอกไม้แล้วดีมาก หนังสือที่เราควรจะต้องอ่านควรจะมีชั้นเก็บไว้เลยเพราะคนที่อ่านเร็วเนี่ยคือคนที่นั่งลงเตรียมสภาพจิตนิดเดียวแล้วอ่านได้เลย ทีนี้เนี่ยจะมีคนหลายคนอย่างหนูดีเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ห้องรกมากไม่ได้เตรียมห้องไว้อ่านหนังสือพอจะอ่านปั๊บ ทนไม่ไหวห้องรกต้องไปจัดห้องจัดห้องเสร็จไม่มีแรงจะอ่านหิวด้วยก็ไปกินนี่คือลักษณะทางกายภาพที่ไม่พร้อมสำหรับการอ่านคนที่จะอ่านเร็วได้อันดับแรกนะคะเราจะบอกว่าก่อนนอนคืนนึงเนี่ย เอาหนังสือที่ยังไม่เคยอ่านมาเราก็ให้สแกนหนังสือเนี่ยค่ะ เข้าไป ไม่ต้องอ่านเลยปิดแล้วไปนอนอันนี้เป็นการเอาข้อมูลเข้าไปในจิตใต้สำนึกแต่ในการสแกนเราจะมีวิธีเช่นเปิดหน้าจินตนาการตัว X เปิดทีละหน้าจินตนาการตัว X ไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องอ่านตรงนี้เนี่ยสมองส่วนจิตใต้สำนึกเนี่ยจะไปทำงานแล้วดึงเอาข้อมูลที่เก็บไว้เนี่ยมารอเราพอตอนเช้าเราจะมีข้อมูลเก่าๆใน database เราเนี่ยมารออยู่เต็มเลยพอเปิดอ่านในวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราจำได้มากขึ้นใช้เวลาน้อยลง ซึ่งมันก็จะมีเวลาเพรพเต็มตัวซึ่งมีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะหลายขั้นตอนอยู่ แต่เป็นเรื่องสนุกมากพอเรียนแล้วสมองเราทำอย่างนี้ได้ด้วยเป็นเรื่องสนุกมาก
นอกจากความอัจฉริยะที่คุณหนูดีเพียรสร้างให้คนอื่นแล้ว อีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่คุณหนูดีชอบทำอย่างสม่ำเสมอ คือการสร้างความดีที่จิตใจ และเผื่อแผ่ไปยังคนรอบข้าง ลองมาดูกันนะคะว่าความดีใดบ้างที่คุณหนูดีประทับใจค่ะ
มีค่ะ หนูดีเองเนี่ย ในเมื่อเราทำงานด้านอัจฉริยภาพเราจะรู้ว่ามีหลายด้าน ตัวหนูดีเองเนี่ยจะมีสิ่งที่ทำแล้วหนูดีมีความสุข เช่นหนูดีชอบออกกำลังกายหนูดีเคยเป็นครูสอนยิงธนูกับพายเรือคายัก อันนี้หนูดีก็มีความตั้งใจว่าหนูดีเองก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำหนูดีชอบเขียนงานที่หนูชอบที่สุดคือเป็นนักเขียนหนูดีก็จะมีเวลาที่หนูดีไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขียนหนังสือเขียนต้นฉบับ หนูดีต้นฉบับของหนูดีก็ไม่ใช่อย่างเล่มนี้เป็นภาพถ่ายหนูดี หลายเล่มหนูดีก็ไม่อยากจะใช้ภาพตัวเองหรืออยากจะ วาดภาพประกอบเอง แต่ว่าหนูก็คิดว่าโอ้วาดภาพมันคนวาดเยอะละหนูก็อยากปั้นภาพประกอบหนูก็จะไปเรียนปั้นดิน แล้วก็ปั้นดินประกอบภาพประกอบหนังสือตัวเอง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยดีจัดเวลาให้ตัวเองเป็นประจำทุกสัปดาห์ แล้วทุกวันเนี่ยหนูดีนั่งสมาธิเช้ากับเย็น ซึ่งอันนี้เป็นเวลาของหนูดีที่มีให้ตัวเอง ไม่รับโทรศัพท์ไม่ตอบอีเมลไม่คุยกับใครใดๆทั้งสิ้น ซึ่งหนูดีคิดว่ามันจำเป็นมากที่คนเราที่ทำอาชีพในการให้เนี่ยต้องสามารถที่จะให้ตัวเองได้ก่อน แล้วเราค่อยไปให้คนอื่น ไม่งั้นจะมีอายุการทำงานสั้นมากเพราะเราจะ burn out งานอาสาสมัครของหนูดีเนี่ยค่ะก็จะมีหลายเลเวลเลย เมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ย หนูดีก็จะเหมือนเด็กไทยทั่วไปด้วย ก็คือว่าคิดอะไรไม่ออกเนี่ยก็จะทำบุญคิดว่าอยากทำดีนี่ไปทำบุญ ทำบุญก็ต้องถวายของให้พระใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยอันนั้นเป็นการทำบุญที่ค่อนข้างจะ ซ้ำซ้อน แล้วก็พระท่านเนี่ยหลายหนท่านก็ไม่ได้อยากได้ของเรา แต่เราก็อยากเอาไปให้ท่านก็มีเต็มวัด พอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยหนูดีไปอยู่ในสังคมที่ไม่ใช่คนพุทธก็คือไปอยู่ที่อเมริกาปรากฏว่าที่นั่นเนี่ยมันเขาไม่ทำบุญกันนะคะแต่คนที่อยากทำความดีไม่รู้ทำอะไรเขาจะ create อะไรแปลกๆขึ้นมาเช่น ไปช่วยอาสาสมัครกับคนที่เป็นโรคเอดส์ไปอาสาสมัครกับกลุ่มผู้หญิงที่ถูกทารุณกรรม หรืออะไรก็แล้วแต่แปลกๆซึ่งหนูดีก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นการทำบุญที่สร้างสรรค์มากมีตั้งหลายสไตล์ อย่างตัวหนูดีเองไปทำโปรเจกต์กันอยู่อเมริกาทำ Jump Start Girls ก็คือเลิกเรียนเนี่ยไปคิดโปรเจกต์ให้เด็กที่อยู่ในชุมชนแออัดเนี่ยค่ะเด็กผู้หญิงพัฒนาความเป็นผู้นำในตัวเขาแล้วชวนเขาไปเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ยค่ะเป็นเรื่องสนุกมากพอกลับเมืองไทยหนูดีลงไปเที่ยวภูเก็ตปรากฏว่าเป็นช่วงคลื่นสึนามิเข้าก็ไปเที่ยวกับน้องสาวบังเอิญเราเนี่ยรอดชีวิต เพื่อนเรา3คนคือผู้ปกครองเด็กในโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะก็เสียชีวิต แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นเหตุการณ์ค่อนข้างใหญ่พอสมควร พอรอดชีวิตปั๊บเราก็ไปเป็นล่ามอาสาสมัครในโรงพยาบาลพังงาก็เห็นค่อนข้างจะเห็นมากเลยว่าคนที่มีทักษะเก่งเนี่ยในเวลาคับขันเราช่วยเหลือคนอื่นได้เยอะมาก ก็เลยคิดว่าโอเคแล้วหนูดีรู้สึกหนูดีติดหนี้บุญคุณในเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยหลังจากนั้นกลับขึ้นกรุงเทพก็เริ่มหาเลยใครจะลงไปช่วย คนที่ประสบภัยแต่ว่า ช่วยก็อยากช่วยสร้างสรรค์นิดนึงก็หาไปเจอกลุ่มละครมะขามป้อม ทำละครเด็กลงไปในชุมชนภาคใต้6ชุมชนซึ่งอันนั้นเป็นโปรเจกต์บังเอิญเป็นปีนั้นที่มีเข้าไปพอดีเลยก็พอเข้าไปปั๊บเราก็ทำละครเด็กด้วยกันแล้วในการแสดงของเชิงมะขามป้อมเนี่ยก็คือเป็นสื่อชุมชนจริงๆสื่อละครพื้นบ้านจริงๆก็ต้องไป พักตัวอยู่กับชุมชนเลยแล้วก็พื้นเวทีเนี่ยก็ไม่มีต้องใช้ผ้าปูเอา แล้วก็ใกล้ชิดกับเด็กที่มาดูมากมีปฏิสัมพันธ์กันอันนั้นก็เป็นลักษณะในการอาสาสมัครให้กับองค์กร พอหลังจากนั้นหนูดีมาตั้งบริษัทตัวเองปั๊บเนี่ยก็มาคุยกับพนักงานว่าเอาอย่างนี้ไหมในบริษัทเราเนี่ยยังเล็ก แต่ว่าเราจะรอให้บริษัทเราเนี่ยใหญ่แล้วก็รวยมากๆมีเงินเยอะมากๆแล้วเราค่อยคืนสังคมเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าทุกคนปฏิบัติธรรมหมดทุกคนรู้ว่า เราไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ถึงตอนนั้นหรือเปล่าขับรถทุกคนจะชอบคิดขับรถออกไปเย็นนี้จะตายหรือเปล่าไม่รู้ถ้าจะคืนต้องคืนวันนี้ แต่ด้วยตัวเนื้องานซึ่งมันเป็นงานที่มันคืนสังคมอยู่แล้วโดยธรรมชาติของเนื้องานจริงๆเนี่ยก็บอกว่างั้นเราคืนสังคมเป็นงานของเราไหมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นประมาณ 25% ของเวลาของเราเนี่ยเอามาทำโปรเจกต์ให้สังคมดีกว่า ก็ ตั้งเป็นกองทุนค่ะร่วมกับน้องสาวหนูดีคุณวโรณิกาเนี่ยค่ะก็เป็นกองทุนมูลนิธิมหาสมุทรแห่งปัญญาเลือกมาแปลจากภาษาอังกฤษชื่อ Ocean of Wisdom เพราะว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับอัจฉริยภาพเกี่ยวกับปัญญา ก็บอกว่าโอ้งั้นเอางี้ดีกว่าทำอะไรให้สังคมแต่ว่าในการทำเนี่ยเราต้องคืนได้ตั้งแต่วัยเล็กไปจนถึงวัยเป็นผู้ใหญ่เลย ก็มีโปรเจกต์ในแต่ละไตรมาสที่จะมีโปรเจกต์ของเราไตรมาสแรกโปรเจกต์แรกชื่อ โปรเจกต์ Little Buddha ปั้นพระในใจเด็กพาเด็กประถม50คนกับคุณพ่อคุณแม่ ขึ้นไปที่เชียงใหม่ค่ะไปปั้นพระ แต่ว่าในการปั้นพระเนี่ยพอดีจะมีวัดหนึ่งเขากำลังจะสร้างแต่เป็นวัดจะสร้างเป็นบ้านดิน หนูดีก็ไปขอกับทางวัดบอกว่า อิฐก้อนแรกเนี่ยที่ทางวัดจะสร้างเนี่ยขอให้เด็กเป็นคนปั้นได้ไหม เพราะว่าไม่เคยได้ยินว่าวัดไหนที่เด็กเป็นคนทำอิฐใช่ไหมคะแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีความสดใสของเด็กอะก็พาเด็กขึ้นไป เด็ก happy มากเด็กก็ไปเหยียบดินเป็นการภาวนาแต่เด็กฝึกการภาวนาก่อนแล้วตอนที่เขาเหยียบดินเหยียบโคลนเนี่ยก็พระท่านก็อยู่ด้วยท่านก็สอนการภาวนาไปว่าทำงานให้มีความสุขอย่างไร เสร็จแล้วเด็กก็ปั้นพระก็จะมีพระองค์เล็กๆค่ะ แล้วหนูดีเนี่ยเรียนด้านสมองก็รู้ว่าถ้าเราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยสมองจะบันทึกข้อมูลตรงนั้นได้ดีกว่าก็คิดว่าถ้าเด็กปั้นพระเนี่ยมันก็น่าจะอยู่เข้าไปอยู่ในใจเขาอยู่ในความคิดของเขาเด็กก็ปั้นพระองค์เล็กกลับมาบูชาที่บ้านแล้วก็ปั้นพระองค์ใหญ่ค่ะร่วมกันเป็นกลุ่มเลยจะมีพระนอนพระบนดอกบัวเด็ก create กันเองหมดพระนั่งพระแล้วก็มีก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาประดับที่ฝนตกใส่ท่านก็จะค่อยๆไหลก็ไม่เป็นไรได้ปฏิบัติไปแล้วอันนั้นคือโปรเจกต์แรกโปรเจกต์ที่2อันนี้ทำให้เด็กไปแล้วก็บอกโอ้งั้นเป็นผู้ใหญ่มั่งละ ก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับความรักเป็นงานชื่องานภาวนาว่าด้วยรัก จัดที่เสถียรธรรมสถานนะคะกับคุณแม่ชีให้สถานที่แล้วนี่ก็เป็นคนเชิญพระภิกษุพระภิกษุณี จากหมู่บ้านพลัมมาก็จะมี